อยากจะเอาหัวใจ
ประเทศเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าใครจะได้
ออกไปจากประเทศของเราซะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อไหมคะ ทำไม
ต้องขอบคุณนรการเขาลูก สารทูล ตายไปแล้ว เจ้าก็ยังไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ ว่าลาภยศสรรเสริญ ทรัพย์สมบัติที่เจ้าอยากครอบครองนั้น ตายไป เจ้าก็เอาไปด้วยไม่ได้
แถลงการพระราชวัง เรื่องข้อกล่าวหาที่นายพลสรทูลใส่ร้ายเจ้าทรงสวรรค์วิษณุธรรมราชา และเจ้าหญิงนภัสรวดีที่ผ่านมา เนื่องจากนายพลสรทูลได้ทำการกักขังหน่วงเหนี่ยว เจ้าหญิงนภัสราวดีไว้ บีบคั้นให้เจ้าทรงสวรรค์วิษณุธรรมราชา ต้องหลบซ่อนพระองค์ แต่วันนี้เรื่องทุกอย่างได้คลี่คลายแล้ว และพวกกบฏ ได้รับโทษอย่างสาสม อำนาจการปกครองได้กลับคืนสู่ราชวงศ์สิครินทร์สืบไป
ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่บ้านเมืองของเรากลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง บ้านเมืองของเราวุ่นวาย แล้วก็เดือดร้อนมามากพอแล้ว บัดนี้ ขอให้ทุกท่านสามัคคีกัน และจงระลึกไว้เสมอว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินเกิดของเรา เป็นแผ่นดินที่ลูกหลานของเราจะเจริญเติบโตขึ้น จงรัก และก็หวงแหนแผ่นดินของเรา เพื่อเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานของเราสืบไป
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
คุณคงต้องกลับไปเป็นองค์หญิงผู้สูงศักดิ์แล้วสินะ
สิครินน่ะ อุตส่าห์กลับมาสงบสุขได้เหมือนเดิม แต่ว่าหญิงพัด คงจะกลับมาเป็นนภัสสรอีกเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคุณ
นี่แกทำใจได้ยังวะเพื่อน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าวันนี้ฉันดีใจ ที่ได้เห็นเธอมีรอยยิ้ม
การที่เราเห็นคนที่เรารักมีความสุขเนี่ย มันก็ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันนะคุณ
เออเชี่ยว เจ้าวิษณุจัดงานเลี้ยงขอบคุณพวกเราเย็นนี้ แกจะไปไหม
เจ้าทรงสวรรค์อุตส่าห์เชิญเราด้วยตัวเองจะไม่ไปได้ยังไงล่ะคุณ จริงไหมคะคุณน้ำเชี่ยว และอีกอย่างเนี่ย คืนนี้ อาจจะเป็นคืนสุดท้าย ที่คุณได้ใกล้ชิดกับนภัสสรอีกก็ได้นะคะ
ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มือตาม รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าวอยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป
เจ้าทรงสวรรค์ เจ้าวงศา
แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ
และองค์หญิงนภัสราวดีแห่งสิคลิน เสด็จ เราขอขอบใจพวกท่านทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือ สำหรับเรื่องยุ่งยากที่ผ่านมา ถ้าไม่มีพวกท่าน แผ่นดินสิคริน คงจะลุกเป็นไฟไม่มีที่สิ้นสุด
พวกหม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติพะยะค่ะ ที่ได้มีโอกาสรับใช้
อีก2 วัน จะมีการมอบเหรียญกล้าหาญ สำหรับทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือ หวังว่าท่านคงจะมาร่วมงาน ก่อนที่จะกลับเมืองไทย
ฉันจะอยู่ตรงนี้สักพัก คิดว่าคงไม่มีอันตรายอะไร
พะยะค่ะ
องค์หญิง
คุณจะอยู่ที่ซิครินอีกนานแค่ไหนล่ะคะ
อีกเพียง2 วัน ก็จะถึงวันสถาปนาองค์หญิงแล้ว หม่อมฉันคงอยู่ได้ถึงวันนั้นพะยะค่ะ
จริงสิคะ วันนั้นเสด็จพ่อจะประทานเหรียญเกียรติยศให้คุณ ฉันอยากให้คุณเก็บมันไว้เป็นที่ระลึก ว่าคุณเคยช่วยฉันกับเสด็จพ่อ แล้วเราก็ดีใจในสิ่งที่คุณทำค่ะ
แต่สำหรับหม่อมฉัน เหรียญเกียรติยศมันมีค่ามากกว่านั้น เพราะมันเป็นสิ่งเตือนหม่อมฉันว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือความจริง ไม่ใช่ความฝัน
ไม่ดีหรอกค่ะ ที่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน เราจะได้ไม่ต้องตื่นมาเจอกับความจริงที่เจ็บปวด
แต่คนเราต้องอยู่กับความจริงไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ทรงพระเจริญพะยะค่ะ หม่อมฉันทูลลา
ดวงตะวันที่เคยได้ส่องแสงสวยงาม ก็ยังมีเวลาต้องหายลับไปจากขอบฟ้า มันก็คงเหมือนรักของเราที่มีวันเวลาที่แสนดีแต่อีกไม่นาน ก็ต้องหมดลง เหมือนกัน มีสิ่งเดียวที่ใจฉันกลัวคือพรุ่งนี้ไม่เจอหน้าเธอเหมือนเก่าหากไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันมี เพื่ออะไร อยากจะหยุดเวลาให้นานให้ความรักของเรามันคงเรื่อยไป เวลาที่มี จะเอ่ยคำนี้ให้หมดทั้งใจ อยากบอกว่า